แซ่บปาดปาดพี่น้องล่ะอุ้ย มากินกับข้าวปุ้นค่ะข้าวเหนียวบ่ต้องค่ะกินข้าวเหนียวหลายมันอ้วน อ่ากินของหนักๆเนี่ยต้องกินผักเยอะๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะ มาเบาหลายจวดน้ำข่อย <laughs> ได้ได้กินเนี่ยน้ำลายแตก อืมอืมอืม
มาค่ะ วันนี้สาวเดือนได้ อันนี้เลยจ้า ตำเนื้อพี่น้องตำเนื้อสดค่ะพี่น้อง สาวเดือนลองตำครั้งแรกเนาะ เป็นเนื้อวัวสดนะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพอกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้อะไรแซ่บๆมาสู่อยู่สู่กินค่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นตำเนื้อนะคะอืม ตำคือบอกหูล่ะแต่ว่าเขาบ่ใส่เสร็จเนาะ ตำเนื้อสัน มาจ้ะกินกับข้าวปุ้น กินกับข้าวปุ้นข้าวปุ้นแซ่บๆคือเก่าค่ะนี่ค่ะ ขวดแดงนี่ค่ะ ว่าฟังเสียงโหลดเย้ายวนใจอีกแล้ว ว้าวุ่นเนาะได้กินเนื้อ <laughs> ผู้ใดท้องบ่ดีบ่แนะนำทำกินนะคะอืมผู้ใดมัก แซ่บๆนัวๆนี่จวดจัดโลดพี่น้อง <laughs> มาจ้าเว้าหลายอืม อืม ทางดังป้าดมันแซ่บจ้ะแต่ใส่ต้นหอมด้วยนะพี่น้องใส่ต้นหอมหอมแดงอะไรเงี้ย สิแซ่บ ปาดปาดพี่น้องล่ะอุ้ย มา กินกับข้าวปุ้นค่ะข้าวเหนียวบ่ต้องค่ะกินข้าวเหนียวหลายมันอ้วน อ่ากินของหนักๆเนี่ยต้องกินผักเยอะๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะ มาเบาหลายจวดน้ำข่อย <laughs> ได้ได้กินเนี่ยน้ำลายแตก อืมอืมอืมครั้งแรก อืมอืมหวาน อืม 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 ก็ อืมผักอะไรเนี่ย สลัด ผักซีผักซีหอม แรดิช กระเจี๊ยบ อืม พี่น้อง ก็จะตำแต่โดนละจ้ะอืม มันแซ่บเลยจ้ะอืม อืม ใส่ปลาแดก ปลาแดกต้มเองอีกแล้วค่ะเป็นปลาแดกอะ สูตรข่อย ก็สิไปเฮ็ดขายอยู่ไทยอยู่ มาพี่น้อง ปาดมาสับ อื ม เนื้ออยู่ข้างล่าง แซ่บอะไรเบอร์นี้ โอ๊ยติดใจ เนื้อสดๆนะคะมาทำ อืม อืมกัดหินฝรั่ง อืม แบบ อืม มันเขาบอก แซ่บเกิน อืม ผักชี อืม บางคนก็ไปยำค่ะ ยำด้วยแจ่วส้มนะ ถ้าสาวเดือนอยากกินตำบ้าง คนหนามา ข้างล่าง เอาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อแซ่บดีจ้ะ เมนูกับแกล้ม กับแกล้มอย่างดี ก็ อืม ก็กินกับส้มตำยังแซ่บสาวเดือนก็เลยลองมาตำ ตำตะมันเบิ่ง อืม ไปว่ากินเพียเนี่ย บ่กินดีเนี่ย ไปบ่มักกินขมเนี่ย เมนูนี่เลยจ้ะเนื้อ เนื้อมาตำส้มตำ อืม อะไรดิ <laughs> ลืม อืม แซ่บเกิน คลุกกัน จะลืมคลุกเข้ากัน เนื้อพันกระปุ่น กระปุ่นพันเนื้อ อืม อืม มีบักนาว บักนาวเส้นเนื้อ เอาไปพันส้มตำ <laughs> พันกระปุ่น เมนูนี้เด็ดจริงๆตำเนื้อสูตรสาวเดือนเนี่ยโอ้ยสุดยอดแซ่บ แซ่บบอกต่อเลยตำคือส้มตำ อืม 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 หวานแซ่บ เข้าไปกับส้มตำ ไปกับน้ำตำ อืม เด็ด หอมหอมบ้านเฮาแซ่บเลย เมืองนอกบ่หอมดอก บ่คาว เพิ่นบ่มักกินคาวนี่ ตำเนื้อเมืองนอก อืม ก็ว่าแล้วสิลบบ่ทัน อืม เหลือบ อืม จะกินนัวก่อนจ้ะ อืม โอ้ยแซ่บ หูค่อยๆ ลบบ่ทัน ติดมันนิดๆอร่อยค่ะ เนื้อสันติดกระดูกอ่ะ นึกออกไหมคะ เหมือนนั่นน่ะ เหมือนกระดูกหมูที่เขาเอามาย่างไหมจ๊ะ มันจะนิ่ม นิ่มมันแตกใส่ปากแซ่บ อืม <laughs> ครับ คำนี้ไปแล้ว คลิปข่อยยาว กินมันเบิดจ้ะแซ่บแล้ว เอาแล้วพี่น้องจ๋าป้าดแสบกลางแสบแน่พี่น้อง เอ้ย ผู้ใดท้องบ่ดีแนะนำอย่าเฮ็ดเมนูนี่ค่ะ ส้มตำเนื้อสดเว้าไปจ้ะ <laughs> แซ่บอีหลีจ้ะแซ่บติดใจยกมืออย่างนี้ อืม ลองทำดูนะ เมนูกับแกล้มชั้นเลิศเลยค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีจ้ะครั้งแรกของสาวเดือนจ้ะสาวเดือนคิดกระโดดแล้ว <laughs> เกือบเลย เอาละพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ๊ะสาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจค่ะ อยู่ดีมีแห้งมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนเด้อสวัสดีค่ะ